หลังจากนี้ครับช่วงต่อไปครับเราคงจะได้มีคำถามเยอะครับในช่วงแรกของการดำเนินโครงการว่าภายใต้เงื่อนไขสถานการณ์โควิดกับการเปลี่ยนแปลงของสถานการณ์ชุมชนทั้งในเมืองและนอกเมืองอย่างเงี้ยครับเราลงไปขับเคลื่อนยังไงให้เกิดกลไกการทำงานปกป้องคุ้มครองทางสังคมครับแล้วบทบาทอะไรครับของชุมชนที่เขาจะต้องลุกขึ้นมาขับเคลื่อนการปรับวิถีสุขภาวะในวิถีใหม่นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้ครับเดี๋ยวทางพี่สมพงษ์หลีเคาะนะครับเป็นทีมหัวหน้ากลไกภาคใต้ครับจะช่วยประมวลให้ฟังครับว่าแล้วบทบาทของชุมชนในการขับเคลื่อนกลไกปกป้องคุ้มครองทางสังคมในวิถีใหม่ภายใต้โครงการนี้เราเดินอย่างไรครับเดี๋ยวเชิญพี่สมพงษ์หลีเคาะครับพี่สมพงษ์ครับ
ครับ สวัสดีครับ ท่านอาจารย์พิทยาพิเดชแล้วก็ผู้ทรงคุณวุฒินะครับ พี่น้องเครือข่าย ทั้ง4ภาคนะครับ หน่วยงานที่เข้าร่วมวันนี้นะครับผมสมพงษ์ ดีเคราะห์นะครับอยู่สตูลนะครับ สมาคมวัฒนพลเมือง บทบาทของชุมชนในการเข้าร่วมทำงานในรอบนี้ที่เราเห็นนะครับมันก็เป็นสิ่งที่เป็นมิติใหม่ที่เราเห็น การสร้างบทบาทนะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตแชร์สไลด์นะครับก็คือว่าบทบาทของชุมชนในการขับเคลื่อนกลไกปกป้องคุ้มครองทางสังคมในวิธีใหม่ นะครับภายใต้โครงการของ Active Citizen Group หมายถึงว่าในคำว่า Active Citizen Group ในภาษาที่ผมใช้กับพี่น้องชาวบ้านในทางภาคใต้เนี่ย คำว่าคนที่เขาเรียกว่าทนดูไม่ได้กับสิ่งที่เกิดขึ้น ต้องลุกขึ้นมาดูแลและจัดการนะครับก็คือว่าทำอย่างไรที่ให้เขาต้องลุก มาทำหน้าที่ของเขาภายใต้บทบาทของเขา นะครับเราเริ่มต้นด้วยการที่เราจะไปเริ่มวิเคราะห์นะครับว่า เรื่องสถานการณ์เรื่องปัญหาปรากฏการณ์ต่างๆก็คือว่ามันมีปัจจัยเสี่ยงหลายด้านสูงเนาะทั้งมิติสุขภาพทั้งมิติสังคม มิติสุขภาพก็คือเรื่องปัญหาของโรคร้ายที่เกิดขึ้นจากปัจจัยเสี่ยงเรื่องปัญหาสังคมที่ต่อเนื่องไปต่อกับหลายเรื่องที่เป็นต่อเรื่องปัญหาเรื่องเด็ก ปัญหาของคนรุ่นใหม่ ปัญหาของคุณภาพชีวิตนะครับนี่คือสิ่งที่มันเกิดขึ้นในระดับแนวโน้มก็คือว่า ความเป็นปัจเจกนี่สูงขึ้น พอความเป็นปัจเจกสูงขึ้นคือจิตอาสาที่คนในชุมชนนี้เริ่มน้อยลงเพราะต้องไป วุ่นกับ ตัวเศรษฐกิจนะครับแล้ว เศรษฐกิจของตัวเอง
เปิดเลยค่ะที่หลบเปิดไปบ้าง
วิ่งหาเงิน หลายหลายเรื่องก็มันเปลี่ยนไปในเชิงกลไกก็คือว่า สิ่งที่หายไปคือบทบาทหลายเรื่องที่ชุมชนเคยทำ บทบาทหลายเรื่องที่ครอบครัวเคยทำมันหายไป แต่มันมีบทบาทของหน่วยงานเข้ามาแทนที่ผมยกตัวอย่างว่า เมื่อก่อนการจัดการขยะ มันอยู่ที่ครอบครัวครับมันอยู่ที่บ้านใครบ้านมัน มันอยู่ที่ชุมชนแต่ในวันนี้ท้องถิ่นรับไปทำเรียบร้อยแล้ว หลายๆกิจกรรม หน่วยงานรัฐเอาไปทำเหมือนกับว่าเป็นงานบริการ เป็นงานบริการ นะครับแล้วก็เป็นการทำเองแล้วก็ใช้จ่ายงบประมาณเอง สิ่งที่ส่งผลจากตัวนี้มันทำให้เห็นเลยชาวบ้านเกิดการพึ่งพิงและพึ่งพาภาครัฐ นะครับทุกอย่างก็คือว่าต้องให้รัฐแก้ให้ ทุกอย่างต้องผู้นำทุกอย่างต้อง ผู้ใหญ่บ้านทุกอย่างต้องอบต. ทุกอย่างต้องผู้ว่าต้องนายอำเภอ มันกลายเป็นว่าภาวะพึ่งพิงเหล่านี้ มันทำให้ว่าสิ่งที่เขาเคยทำในอดีตหลายๆเรื่องกลายเป็นว่าเป็นเรื่อง ที่ต้องมาปรับและแก้ไขผมยกตัวอย่างง่ายๆมีสุนัขตายบนถนน มันหน้าที่ใครล่ะครับ แต่อยู่หน้าบ้านเรานะครับ แต่ว่าสิ่งที่ต้องโวยวายก่อนก็คือว่าทำไมเจ้าหน้าที่ไม่มาทำนี่คือสิ่งที่ว่าตัวระดับตัว mental model ที่ถูกมอง แล้วอีกมุมหนึ่งคือในภาคของรัฐ มองชุมชนหรือมองชาวบ้านชุมชนเป็นกลุ่มเป้าหมายครับ ทุกงานต้องเป็นคนรับฝึกอบรม ทุกงานต้องเป็นผู้เข้าร่วม พอยิ่งในประเด็นเรื่องเด็กและเยาวชนเนี่ยเด็กอยู่โรงเรียนก็ถูกจัดการศึกษา พอไปเข้าค่ายเยาวชนก็เป็นกลุ่มเป้าหมายหมด ทุกคนไม่ได้มาได้ลุกมาเป็นเจ้าภาพตัวเอง ดังนั้นสิ่งที่เราอยากเห็นคือภายใต้การสร้าง mental model คือการสร้าง Active Group ในกลุ่มมิติพี่น้องชาวบ้านในชุมชนแล้วตัวเยาวชนที่ลุกขึ้นมาทำหน้าที่ตัวนี้นะครับ สิ่งที่เราคิดไปต่อก็คือว่าผมยกตัวอย่างในกรณีเหมือนภาคใต้ที่เราทำนะครับก็คือว่า คือตัวชุมชนเนี่ยเราต้องไปดูว่าชุมชนต้องเริ่มต้นที่ไปทำข้อมูล นะครับถ้าดูจากด้านบนขวานะครับก็คือว่าการไปชวนชุมชน ทำข้อมูลนะครับเรา บางหลายภาคก็คือไปถ้าเข้าทางอสม. บางภาคพวกผมนี่ไปเข้าทางสภาองค์กรชุมชนบ้างกลุ่มชุมชนบ้างนะครับก็พอเนี่ย พอเรา ไปชวนชาวบ้านเก็บข้อมูลเนี่ยมันจะ ไปเจอข้อมูลหลายๆเรื่องไปเจอข้อมูลเด็กมีปัญหา ไปเจอครอบครัวพ่อแม่ที่ไม่ได้ดูแล ไปเจอกลุ่มโค้ชหรือกลุ่มภูมิปัญญาที่ทำหน้าที่สร้างการเรียนรู้กับกลุ่มคนอยู่แล้ว ไปเจอผู้นำที่มีจิตอาสาอยู่แล้วก็นำข้อมูลนั้นมาวิเคราะห์แล้วก็ออกแบบตัวเองซึ่งหลายๆภาคทั้ง4ภาคเนี่ยใช้ข้อมูลเป็นตัวนำเนาะเอาข้อมูลมาวิเคราะห์แล้วก็นำไปสู่การออกแบบและคิดงานใหม่นะครับก็สิ่งที่เราเจอในเห็นงานนี้ก็คือว่า ถ้าดูจากแท่งซ้ายนะครับ เด็ก0 ถึง 6 ปี1มันมี2ช่วงอายุ1 ถึง 3 กับ4 ถึง 6 เจ้าภาพที่คนหน้าที่ไปชวนจัดการเรียนรู้นี่เจ้าภาพหลักคือพ่อแม่ครับ แต่โค้ชที่ไปทำหน้าที่กระตุ้นสร้างการเรียนรู้คือใครล่ะครับทีนี้คือต้องมีกลุ่มโค้ชเหล่านี้ ไปทำให้พ่อแม่มาเป็นเจ้าภาพในการดูแลเรื่องปัจจัยเสี่ยงกับลูก ถัดมาก็คือว่าเด็ก7 ถึง 2 ปี2ใน2ช่วงอายุเนี่ย นะครับถ้ามีเจ้าภาพที่เป็น2คนคือเจ้าภาพที่เป็นพ่อแม่กับเด็กลุกขึ้นมาเป็นเจ้าภาพด้วย เป็นการมีส่วนร่วมระหว่างพ่อแม่และเด็ก เราก็ต้องโค้ชก็ต้องไปสร้างให้พ่อแม่และตัวเด็กลุกขึ้นมาเป็นเจ้าภาพในการดูแลตัวนี้ทำกิจกรรมตัวนี้ พอในระดับถัดมาคือ13 ถึง 18 ปีก็คือว่าลองดูว่าตอนเนี้ย พ่อแม่ก็เด็กไม่เป็นเจ้าภาพได้แล้ว เด็กต้องเป็นเจ้าภาพด้วยตัวเอง ไปถึงระดับเด็กเยาวชนฉะนั้นพอเราวิเคราะห์ตัวนี้สิ่งที่เห็นว่าแล้ว Active Citizen Group ที่จะต้อง ลุกขึ้นมาทำที่เราต้องไปสร้างเนี่ย มันต้องวิเคราะห์เห็นว่า คนที่เป็นเจ้าภาพของงานครั้งนี้คือใคร คือถ้าเราต้องการให้เด็กออกจากปัจจัยเสี่ยงถ้าเป็นเด็ก วัยที่ มันสามารถทำได้เด็ก 16 ถึง 18 เด็ก13 ถึง 15เนี่ยเขาเป็นเจ้าภาพตัวเองได้ แต่ว่ามีพ่อแม่หรือโค้ชคอยมาทำหน้าที่สนับสนุน เป็นพี่เลี้ยงให้ นะครับก็ต้องวิเคราะห์แบบนี้ฉะนั้นพอเรามองเป็นแบบนี้เสร็จก็คือว่าเวลาจะสร้างกลไกคือปกป้องคุ้มครองเนี่ยมัน ตัวเจ้าภาพทั้งหลายที่ทำงานในระดับชุมชน ซึ่งมันมีเจ้าภาพหลากหลายมาก ถ้าเจ้าภาพมันเป็นแบบเนี้ย ฐานที่ต้องมารวมก็คือว่า มันต้องใช้ฐานชุมชนที่ต้องมานั่งคุยกัน ซึ่งเวลาเราสร้างชุมชน ก็เรียกว่าปกป้องคุ้มครองทางสังคมเนี่ยมันจะต้องมาดูว่า ต้องมีทำงานในระดับครอบครัวทำงานในระดับกลุ่ม แล้วก็ทำงานในระดับชุมชนที่เราต้องการเห็นในการปกป้องคุ้มครองการเยียวยาและการส่งเสริมสนับสนุนซึ่งเริ่มต้นตั้งแต่ฐานครอบครัวครับ คือถ้าเรามองก็คือว่าเวลาเราติดตั้ง เราจะเห็นว่ามันจะมีกลไก ที่ออกมาก็คือว่า มันจะมีกลไกที่เล็กที่สุดก็คือกลไก กลุ่ม อาจจะเป็นกลุ่มเยาวชนหรือกลุ่มครอบครัวนะครับ แล้วก็ ยกระดับไปเป็นกลไกชุมชนเนาะ แล้วก็กลไกหน่วยงาน หน่วยงานนะครับ ถ้ามันเป็นแบบนี้เสร็จแค่ในชุมชนเรามีกลไกย่อยอยู่2ระดับแต่พอ ถ้ามาร่วมกับหน่วยงานมันก็เป็นอีกกลไกหนึ่งเป็นกลไกเชิงในเชิงตำบล เราก็เห็นว่าแบบว่า เราจะสร้างพื้นที่ปลอดภัย สร้างภูมิคุ้มกันนะครับแล้วก็สร้างการเรียนรู้กับกลุ่มคนในชุมชนเนี่ยมันจะต้องมองให้เห็นกลไกแบบนี้นะครับแล้วก็ กลไก กลุ่มเนี่ยทำหน้าที่ทำกิจกรรมตามที่ตัวเองออกแบบนะครับเช่นเรื่องของการพัฒนาแต่ถ้าเป็นกลไกชุมชนทำหน้าที่ประสานงานร้อยทีมเด็กร้อยทีมโค้ชร้อยทีมที่เป็นแกนนำ Active Group เข้ามาร่วมนั่งคิดออกแบบนะครับแล้วถ้าเป็นกลไกในระดับหน่วยงานเช่นองค์กรรบสตท้องถิ่นแบบนี้ร่วมกันสื่อสารเชิงนโยบายแล้วก็ขับเคลื่อนแล้วก็หนุนให้ทีมกลไกเชิงหมู่บ้านและกลไกกลุ่มมันได้ทำงาน นะครับก็เรามองเห็นเป็นกลไกที่มันถูกติดตั้งแบบนี้ คือถ้าถามว่า กลไกเหล่านี้ ตามอำนาจเวลาเขาเขียนกฎหมายแล้วก็เวลามาแต่งตั้งคณะกรรมการอะไรสักชุดหนึ่งเช่นคณะกรรมการปกป้องคุ้มครองทางสังคมในระดับท้องถิ่น เวลาเขาแต่งตั้งตามธรรมเนียมเนาะไม่ว่าจังหวัดหรืออำเภอหรือหน่วยงานต่างๆเขาจะเอาคนผู้รู้เอาหน่วยงานตามฟังก์ชันมาเป็น คนนี้เป็นโดยตำแหน่งไอ้นี้เป็นโดยตำแหน่งไอ้นี้เป็นคนรู้เรื่องเด็กไอ้นี้เป็นคนผู้สูงอายุ แต่สุดท้ายทุกคนไม่มีพื้นที่เล่นของตัวเอง สิ่งที่เรา คาดหวังหรืออยากเห็นในอนาคตก็คือว่า Active Group มารวมกับกลไกเชิงฟังก์ชันที่มันมีหน้าที่อยู่แล้วมารวมตัวกันกลายเป็นกลไกปกป้องคุ้มครองเด็กทางสังคมในระดับตำบลที่มาทำงานร่วมกันทีมที่เป็น Active Group Active Citizen ที่ผ่านกระบวนการเรียนรู้เข้าใจวิธีทำงานนะครับแล้วก็ สร้างการเรียนรู้ต่อเนื่องแล้วก็มารวมกันกับเชิงฟังก์ชันมันสามารถ เป็นทำงานในเชิงนโยบายได้นะครับก็เราก็อยากให้เห็นมิติของการปกป้องคุ้มครองทางสังคมในเชิงก็เรียกว่า มีทั้งระดับเชิงที่เป็น detail ย่อยมองในระดับครอบครัวระดับตัวเด็กมองในเชิงของการจัดการเชิงนิเวศ เช่นนิเวศแบบชุมชนนิเวศที่มีครูมีชุมชนมีผู้ปกครองซึ่งก็ต้องมาพัฒนาเรื่องสื่อเทคโนโลยีการสร้างแหล่งเรียนรู้การสร้างพื้นที่ลดพื้นที่เสี่ยงในเรื่องปัจจัยเสี่ยงนะครับแล้วก็สร้างครอบครัวที่เป็นนักจัดการเรียนรู้ ดูแลสุขภาวะของคนในชุมชนแล้วก็พัฒนากลไกในเชิงระดับหมู่บ้านหรือตำบลที่ทำหน้าที่ประสานงานนะครับแล้วก็เชื่อมโยงกับหน่วยงานต่างๆนะครับนี่คือสิ่ง ที่เราเจอในการทำงานรอบนี้นะครับขอบคุณมากครับน้องอ้วน
ขอบคุณมากครับ ขอบคุณทางพี่สมพงษ์หลีเคราะห์นะครับ ที่ได้ฉายภาพให้เห็นชัดมากเลยนะครับพี่พงษ์โดยเฉพาะตั้งแต่มิติเชิงโครงสร้างเนาะวันนี้พี่พงษ์ชวนให้เห็นเลยครับว่าบทบาทที่หายไปของครอบครัวและชุมชนคืออะไรครับ แล้ววันนี้เนี่ยหน่วยงานเข้ามาทำหน้าที่อะไร แต่ว่าภายใต้โครงการนี้ครับทั้งครอบครัวชุมชนและคนทุกช่วงวัยกับหน่วยงาน เราจะเดินการทำงานร่วมกันยังไงนะครับ โดยเฉพาะการใช้ข้อมูลมาใช้เพื่อวิเคราะห์สถานการณ์ปัญหาจริงในพื้นที่และออกแบบใหม่ร่วมกันครับ ผ่านการติดตั้งกลไก 3 ระดับที่เราจะมีการทำงานร่วมกัน พัฒนาบุคคลนะครับ พัฒนานิเวศรวมถึงนำไปสู่การจัดการเรื่องสุขภาวะร่วมกัน อันนี้ชัดเจนมากครับที่พี่พงศ์นะครับ พี่สมพงษ์หลีเคราะห์ได้ชวนให้เห็นภาพตรงนี้ครับ